สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสาร โครงการดีๆของธกส.มาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบอีกแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับโครงการที่ว่านี้นะครับนั่นก็คือธกส.นะครับจะมีโครงการปล่อยสินเชื่อเงินด่วนคนดีให้กับพี่น้องอสมแล้วก็อสสของเราไม่เกินรายละ 20,000 บาทนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับเราก็ไปฟังกันเลยนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็จะมีการจัดนะครับเงินงบประมาณสำหรับโครงการนี้ให้อยู่ 10,000 ล้านบาทนะครับสำหรับ พี่น้องอสมและอสสของเรานะครับโดยในวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับนายฉัตรชัยศรีวิไลนะครับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นั่นเองนะครับ ได้เปิดเผยว่านะครับโครงการสินเชื่อ เงินด่วนคนดีนะครับก็เพื่อ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือพี่น้องอสมเราแล้วก็อาสา สมัครสาธารณสุข กรุงเทพมหานครหรืออสสนั่นเองนะครับเป็นโครงการที่ธนาคารต้องการให้ความช่วยเหลือนะครับและให้กำลังใจกลุ่มของอสมและก็อสสนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นผู้เสียสละนะครับ ในการทำหน้าที่ดูแล สุขภาพของเกษตรกรนะครับประชาชนทั่วไปแล้วก็สังคมส่วนรวมด้วยนะครับ ในส่วนของการสนับสนุนให้กลุ่มของอสมและอสสนะครับโดยเงินทุนเพื่อนำให้ไปใช้อุปโภคบริโภคนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมที่สุดนะครับ สามารถแบ่งเบาภาระครอบครัวนะครับแทนการไปกู้เงินนอกระบบได้นั่นเองนะครับ รายละไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ โดยอัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ 0.67 ต่อเดือนนะครับหรือร้อยละ 8 ต่อปีนั่นเองนะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกด้วยนะครับ การผ่อนชำระ คืนเงินต้นและดอกเบี้ย จะเป็นรายเดือนนะครับอย่างเช่นอสมนะครับพี่น้องอสมเรา กู้ในวงเงินกู้เต็ม 20,000 นะครับจะต้องผ่อนชำระเดือนละ500นะครับ สูงสุดไม่เกิน48 เดือนนับตั้งแต่วันกู้ก็คือหักจาก บัญชีธกส.เราไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับพี่น้องอสมนะพอได้ค่าป่วยการเขาก็อาจจะหักจากบัญชีเราไปเลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขของผู้กู้นะครับ ก็ต้องเป็นอสม หรืออสสนะครับที่ถือบัตรสมาร์ทการ์ดของธกส.นั่นก็คือบัตรสมาร์ทอสม ใบสีม่วงของเรานั่นเองนะครับบัตรสมาร์ทอสมของเรานั่นแหละนะครับต้องเป็นผู้ที่ถือบัตรสมาร์ทอสม หรือบัตรสมาร์ทการ์ดของธกส.อันนี้คือบัตรใบเดียวกันนะครับ รวมถึงเป็นบุคคลที่มีความสามารถตามกฎหมายนะครับ และก็ มีอสม หรืออสส เป็นผู้ค้ำประกัน ให้นะครับโดยอสมหนึ่งท่านนะครับ สามารถ ค้ำได้1คนนะครับค้ำได้คราวละ1คน นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับอสมพี่น้องอสมของเราท่านไหน หรือพี่น้องอสสท่านไหนครับ สนใจนะครับที่จะ แสดงความประสงค์ที่จะกู้นะครับก็ให้ไปติดต่อที่ธนาคารธกส.ได้ทั่วประเทศเลยนะครับทุกสาขานะครับลองไปติดต่อดูนะครับสำหรับ ใครนะครับที่จะต้องการ กู้นะครับเงินตรงนี้นะครับ กับสินเชื่อเงินด่วน คนดีนะครับ วงเงินไม่เกิน 20,000 บาทต่อคน รีบไปติดต่อได้เลยนะครับนับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 มีนา ปีหน้านะครับ สามารถเข้าไปติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะครับพี่น้องอสม คนไหนที่ต้องการเงินอยู่นะครับต้องการไปลงทุนหรือเอาไปอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับเดี๋ยวใกล้จะ เปิดเทอมแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบแล้วก็เสียดอกเบี้ยแพงๆนะครับอันนี้เราก็สามารถให้ทางธกส.หักจากค่าป่วยการเราได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่าป่วยการเราจะได้ 2,000 บาทแล้วนะครับเขาก็จะได้หักจากค่าป่วยการเราได้เลยนะ500นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมเลยนะครับและที่สำคัญนะครับก็กดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้ว กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับเวลาที่ผมมีข่าวสาร หรือทำคลิปแก้ไขปัญหาทำคลิปการสอนการทำงานในแอป Smart อสมนะครับจะได้รู้ทันท่วงทีนะครับเวลาที่แอป Smart อสมมีปัญหาต่างๆหรือมีข่าวสารอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติมแบบนี้นะครับจะได้รู้ก่อนคนอื่นและทันคนอื่นนะครับ ส่วน นะครับก่อนจากผมก็มี เรื่องมาฝากหนึ่งเรื่องสำหรับเสื้อนะครับ เสื้อตอนนี้ผมจะ กำลังจะทำเสื้อนะครับ ออกมาเดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วจะเอามาใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตัวละ 250 สามารถเลือกสีได้เลยนะครับ สีขาวสีดำ สีฟ้า สีส้มและสีเขียวนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ซื้ออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีมาแจกด้วยนะครับ3ตัวนะครับ รอฟังได้เลยนะครับ กติกาในการ แจกเสื้อของเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีมาแจกให้กับพี่น้องอสมแน่นอนนะครับ3ตัวและใครจะได้ไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ